Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า ไม่รู้ map มหาภัยพิบัติมั้ง แต่ตอนนี้ก็ โอเค อะไรข้างบนเนี่ย ไม่รู้นะว่าอะไรข้างบน กระโดดเล่นอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ต้องไปไหนละ ผมคือฮอกอายนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามลายพรางไปก่อนแล้วกัน มี map ไปเล่นยังเนี่ย คนก็เต็มเซิร์ฟนะ <laughs> ห้ามตกห้ามตก ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ โอเค run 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 ทุกคนทุกคนเราต้องหาที่ซ่อนทุกคน เราจะซ่อนที่ไหนดีอะที่นี่แล้วกัน ที่ไหนก็ได้ตามใจตู <laughs> หาที่ซ่อนเร็วๆอะไรโอเค มีคนขับรถด้วย จะขับรถทำไม มีปัญหาอะไรอะ มันมีปัญหาอะไรเลย ผมว่าผมอยู่ตรงกึ่งกลางดีกว่านะ เผื่อมีสึนามิ มีอะไรมา เราค่อยปีนหนีได้หรือเปล่านะ นี่ไง มีอยู่ ใช่ มันคืออะไรอ่ะ ภัยพิบัติที่มันจะมาหาเราคือ หายแทบเกือบครึ่ง ว่านี่ที่สึนามิ สึนามิ ทุกคนระวังมันคือสึนามินะแน่สึนามิ ไม่มีสึนามิเลย ก็จอกว่ะเฮ้ย ทำไมมันเอียงๆอะเนี่ยไหนฟะสึนามิ ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย เอาตัวกันเลยเฮ้ย โอ้โหไม่ใช่เล่นแล้วสึนามิของจริงทุกคนสึนามิของจริง ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ ต้องหาที่สูงสูง ว้า เฮ้ยไม่นะทุกคนเราจะตายกันหมดไหมเอ้า คลื่นซัดไปทางนู้นแล้วเย้เรารอดเรารอดตอนนี้เรารอดว้าวเกือบตายแล้วทุกคนไหวไหมทุกคน เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ไหว โอเคมีอะไรอีกไหม คงไม่มีหรอกเรารอดทุกคนเรารอดเรารอดเย้โอ้ยเจ็บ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  โอเค <laughs> นี่ไงเสาปีน คนที่ปีนเสานี้น่าจะตกตายหมดแล้ว แล้วมีแค่นี้เหรอ ไม่น่าตื่นเต้นเลย แหมมันก็มีแค่นี้เองเหรอ โอเค คนรอดมี MGW ไหม นี่ไง MGW over อยู่ที่2ผมว่าผมควรโดดลงไปตายอ่ะ คุณก็รู้นะว่าถ้าเลือดประมาณนี้เรา เกิดดิ เกิด โอเค เกิดแล้ว ต่อไป map High School map High School ก็ นี่ไง เราเข้าไปในโรงเรียนเถอะ ในโรงเรียนมีอะไรบ้างเหรอ ไม่รู้ เข้าไปเถอะ โอเค ก็จะมีลิฟต์อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งลิฟต์เอามาทำเหี่ยวอะไรไม่รู้ เราอยู่กับคนที่มีตัวไปก้างปลา เอาละนักเรียนครูนั้นจะมาสอน สอนอะไรไม่รู้อะช่างหัวครูเหรอครูไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น โอเค เราก็จะมา หลบหลีกลี้ภัยอะไรตรงนี้กันทำไมแบบว่าภาพกากอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะมาหา YouTube ว่าทำยังไงให้แบบว่าภาพสวยนะ โอเค ขึ้น เอาสวัสดีพวกนายเป็นนายกล้ามใหญ่ดีนี่ แต่เราตัวสูงกว่านายนะ Fresh fruits and stating ground อ่านไม่ออกอะมันคืออะไร อย่าบอกนะว่าทำไมคนไปเข้าไปข้างล่างกันอะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คนไปข้างล่างอะ ท้องฟ้าแจ่มใสพระอาทิตย์นี่ปลอดโปร่งเลย อ้า โอ้โอ้อู้เออเออ เออเออ อู้ โอ้อู้โอ้โอ้ อู้อู้อู้ อู้ เกือบตาย จะพื้นบ้า จะพื้นบ้าแกทำให้ฉันดูโง่ ผมเกลียดสึนามิ โอเคคนที่รอดก็คือ คนที่อยู่ข้างบน โอ้ไม่ อะไรกันเนี่ย ก็ใครอยากเสริมใหม่เครื่องพลังนี่ไหม พลัง power อะ ต่อไปแมปอะไรอะ โอเคฟ้าสางแล้ว ขอดูรายชื่อคนรอดหน่อย โอเคโอเค แล้วก็ไปอยู่ข้างบนดีไหม อยู่ข้างบนนั้นผมว่าน่าจะดีนะหนีสึนามิได้หนีไฟได้หนีทุกอย่างได้หมด นี่ตรงนี้เป็นแบบเสาหลักเลย ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะเป็นอะไรนะ เป็นตรงแบบตรงอาคารอ่ะเราต้องอยู่ตรงอาคารเข้าไว้ ดูตัวอาคารเข้าไปนะทุกคน ทำไมรถแทรกเตอร์แปลกๆอ่ะ ใช่ไหมนายทำไมนายแต่งตัวเหมือนเราจังเลยอ่ะนายเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ อะไรเนี่ย โชเวอร์ไฟ จะบอกนะภูเขาไฟเปล่านี่ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน What อุ้ย ภูเขาไฟ คนภูเขาไฟปะทุ เกือบตาย หรือว่าอุกกาบาตตกอ่ะ อุกกาบาตหรือภูเขาไฟ อุกกาบาตใช่ไหม งูอ้าว oh no shit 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 ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วย รถแทรกเตอร์คือความหวังสุดท้าย ฉันด้วย เอา ผมว่าผม เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อได้ไหม yes ผมปลอดภัยแล้วเพราะว่าผมเป็นคนที่เข้าท่อ ผมดูรอบข้างดีกว่า โอเค รอบข้างก็ไม่น่าเป็นไรหรอก นะ โอเค จากที่ผมดู เป็นไง MGW Over เป็นคนที่สี่ที่รอด เป็นไงครับ เลือดไม่ลดเลย เออ ตูด <laughs> เลือดไม่ลดเลย เอารถผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไง แล้วก็ ถ้าใครมีความรู้บอกว่าทำยังไงถึงมันจะหายแบบ หายภาพเป็นแบบขีดๆแบบเนี้ย ต่อไป high school map นี้อีกแล้ว map นรก map นรก high school อีกแล้ว โอเค ผมว่าผมควรขึ้นชั้น2อ่ะ มีชั้น3ไหม คงไม่มีหรอก อือฮึ เขาหมายถึงอะไรกัน นี่คือโต๊ะนั่งใช่ไหม เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนวิชา พรางตัว อะไรเนี่ย ไม่รู้อะคืออะไร แผ่นดินไหวทุกคนแผ่นดินไหว อยู่ข้างล่างอย่าอยู่ข้างบน เออทุกคนแผ่นดินไหวทุกคน เออ ไง โอ้โห อะไรกันครับนี่ ช่วยด้วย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 โอ้ยจะ moonwalk อยู่แล้วอะไรกันนี่ มีคนตายไหมทุกคนผมจะเข้าไปอยู่ข้างในว่ามีคนไหมผมจะไปช่วยพวกเขา แต่เดวแต่ แต่เดวแต่ ตัวอะไรทำวะ ผมจะเป็นหน่วยกู้ชีพ ฝ่าดงอันตรายและภัยทุกอย่าง มีทุกคนออกมาหมดแล้วใช่ไหม เละอย่างขี้ เฮ้ย ออกมาทุกคนออกมาจากเขตอันตราย ไม่นะนาย นายรถนายรถครับเป็นไงผม moonwalk ได้ โหเละเป็นซากๆ เมริจิน ที่ไม่อาย จีเมริจิน โอ้โห ขออีกรอบ MGW Over อยู่ไหนนี่ไง MGW Over รอดอีกแล้วเป็นไงครับ MGW Over ชนะ ผมขอไปดูหน่อยว่ารายชื่อผมติดใน list ไหม ทำไมไม่มีตู้ อ๋อละอะไรเนี่ยสับคาสเตล โอ้โห ชายหาดเหรอ ใช่ชายหาดผมว่าผมต้องควรอยู่ข้างบนไว้ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นไง ไม่นี่มันที่ของฉัน โอเค นายอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน ดูความสูงนี่สิ นี่คือวิวจากทะเล นายเห็นเลยไหมเพื่อน นี่คือวิวจากทะเล ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจเลย ไก่จะมารับแสงแดด แต่ก็ต้องอยู่ที่นี่กับพวกนาย จะลงไปไหนเองฮะ สวัสดี เกิดอะไรขึ้น วิ่งหลุดเลย เกิดอะไรขึ้นโอ้ ลมทอร์นาโด ทุกคนระวังทุกคนระวังมันมาทางนี้แล้ว no ทนลงอย่างปลอดภัย safety ที่สุด อุ้ย อะไรกันครับนี่ ขึ้นอยู่ที่สูงไว้ มันคงไม่มาหาเราหรอก โอเคฉันผิด เกือบตาย มันใหญ่ มันใหญ่มาก โอเคซาร่าเธออยู่ไหนซาร่าซาร่าเธออยู่ไหนโอเค มันตกด้วยแหละ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าคลิปหน้าจะทำอะไรก็ขอฝากไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วนี่คืออะไร ลงมงกุฎเหรอ ตู้โก